มันเหตุการณ์มันเป็นจังไง
ก็ ไอ้เคยผิดกันตอนเป็นโยมวันนี้พ่อกันในพระก็พูดถากทางกันเสียดสีกันก็เลยบ่พอใจ
อืม
มันหลายเที่ยแล้ว
หลายเที่ยแล้ว
ครับ
แล้วที่นี่โดนตรงไหนนะครับโดนฟันตรงไหนนะ
จนแขนซ้ายกับนิ้ว
อืมตรงนิ้วน้ำ อันนี้จักเข็มครับเนี่ย
เกล็ดเข็ม
เจ็ดเข็ม
ครับ
อันนั่นเลยครับ
นี่มันมาถลอกเรา แอลกอฮอล์ล้างกันนี่แหละแต่นี่เขาลึก
อืม ก็เลิก
เกียบถือไอ้เส้นเลือด
เก็บเก็บขาดดิ
เกียบขาด
ดิ
เฮ้ยนี่เยี่ยงแฟนผมไป
อืมหลายปีแล้วสิครับ
หลายปีแล้ว
ก็แย่งแฟนกันไป
ครับ
ก็เลยมาที่นี่เขาก็ย้ายมาอยู่จำวัดเดียวกัน
วันนี้มาเจอกันในวัดเดียวกันอีกมาบวช
เจ้าบ่น่าเว้าที่
พ่อกัน
ว่าช้าแย่งใหญ่
อืมเขาเขาว่าไปตามความจริงเลยครับ
เขาบ่ได้แย่งดอกกับผู้หญิงนั่นแต่
ความจริง
เออ
เอาอันนี้กับมีลูกน้ำกันแล้วญาติลูกหลานเจ้าน่ะ โอ้ยจะสิว่าในอธิบายในผมอยู่นำกันไม่ได้หรอกครับ
เขาก็บ่อยากถามหาเจ้า
เอาไปอยู่วัดอื่นซะ
อืมอืมอืม
มันเสียชื่อเสียงผ่านเรื่องผมแบบ
เห็นเห็นบอก
แต่อยากให้มันจบด้วยดี
การการสอบถามคือว่านี่อันอันคนที่โดนโดนฟันอ่ะพระที่โดนฟันคือว่าเป็นเป็นแฟนเก่า
อ่าอ่าแม่นแต่ว่าบ่ได้
เป็นแฟนใหม่มันเขาจะจริง
แต่ว่าไม่ไม่ได้บาดหมางกันเรื่องนั้นเลย
อ๋อไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ใช่
ปกติกับบิณฑบาตร่วมกัน
ร่วมกันปกติครับ
อืมแล้วมีกระทบกระทั่งเว้าอีหยังกันบ่เว้าแบบ
ก่อนหน้านี้ไม่มี
ไม่มีแต่เมื่อนี้เกิดอีหยังขึ้นครับ
คือเหมือนเหมือนเพื่อนแบบมาก็เอิ้นมาจังไหนอะมาโยมโมโหนะ
ยอมโมโห
คือผมเอ่อเว้าอหย่างของผมไปก็บ่ได้ก็คือแบบประมาณเหมือนเหมือนเหมือนแบบมันจะหาเรื่องอ่ะ
อืม
ไม่ได้คิดไปเองเนี่ยว่าแม่นว่าเจ้าของคิดไปเองอคติกับพ่อผมว่าแม่นเนี่ย
อืม อืม
ผมก็เล่นก็แต่เพราะผมเล่นโทรศัพท์แต่เพราะผมแล้วแบบ มาจู้จี้จุกจิกอ่ะ
อืม